เรื่องนี้เป็นเรื่องเศร้านะครับ ก็คือทีมนักกีฬาเนี่ยเขาไปแข่งวิ่งเทรลกันมา แล้วก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นขากลับที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมารถเนี่ยตกเหว เป็นหน้าผาที่ชื่อว่าผาพญากูปรี เหตุการณ์นี้เสียชีวิต สี่ คนบาดเจ็บอีก สี่สิบแปด คนครับ
น่าจะมีแต่พี่ๆที่มาวิ่ง น้องระวังเด้อ
เนี่ยเป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยนะครับ หลังจากที่บัสทั้งคันเลยร่วงลงไปอยู่ข้างล่างคุณผู้ชมมีคนเจ็บทั้งหมด สี่สิบแปด คน ตรงจุดนี้เขาเรียกว่าผาพญากูปรี อยู่ตรงเทือกเขาพนมดงรักนะครับ เป็นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ แล้วนอกเหนือจากมีคนบาดเจ็บแล้วมีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ทั้งหมด สี่ คนด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ ชื่อว่าคุณสิริกร ปันการจนะสกุล เป็นเจ้าหน้าที่เป็นพยาบาลจากโรงพยาบาลราศีสไล
พยาบาล ค่ะ
คุณอรไทยจำปาหอมเป็นเจ้าหน้าที่กายภาพบำบัด คุณมณีรัตน์สกุลศิรกิจเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือสิบเอกทศพรหานรงค์เป็นทหารนะครับคุณผู้ชม ทีนี้ รถคันนี้เนี่ยรับนักกีฬาที่วิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วจากโครงการสุรนารีเทรลรัน สองพันยี่สิบสาม ที่กองกำลังสุรนารีกับกองทัพภาคสองเนี่ยแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยศรีสะเกษร่วมกันจัดขึ้นมาคุณผู้ชมก็ทุกคนก็เสร็จสรรพแจกแยกย้ายกันด้วยรอยยิ้มครับ
ค่ะ
เพราะถือว่าภารกิจหรือว่างานกิจกรรมมันเสร็จสิ้นลงแล้วอ่ะแล้วก็แยกย้ายกันนั่งรถบัส พากลับบ้านนะครับคุณผู้ชมปรากฏจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นทางโค้งแล้วบัสคันนี้เนี่ยเบรกแตกครับเห็นว่าพุ่งชนราวสะพานก่อนจากนั้นตกลงไปในเหวมันมีความลึกประมาณห้าเมตรโอ้โหคาดไม่ถึงจริงๆเห็นว่าตัวรถบัสนี่หักกลางกลางลำเลยแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอเป็นช่วงขากลับเนี่ยรถก็ขี่กันมาเนาะคนที่อยู่ในงานเดียวกันก็ขี่ตามๆกันมาปรากฏมีรถยนต์ของนักวิ่งอีกกลุ่มหนึ่งเห็นเหตุการณ์ก็เลยโทรแจ้งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยให้รีบมาช่วยเหลือ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ชื่อว่าคุณวีรพงษ์นะคะ แกขับตามมา คือแกบอกว่าพอผ่านจุดชมวิวผาพญากูปรีอ่ะ มันเป็นที่ลาดอะค่ะ เป็นเชิงเขาแบบนี้ ได้ยินเสียงดังกึกคล้ายเบรกแตก
อืม
จากนั้นก็เห็นเลยว่ารถข้างหน้าเริ่มจะสายไปสายมา สุดท้ายพุ่งลงเหวลักษณะตีลังกาสองตลบนะคะ
อืม
คุณวีรพงษ์บอกว่าตั้งสติได้ช่วยเหลือคนที่อยู่ใกล้ดึงออกมาจากรถก่อนเลยค่ะ แล้วคนที่บาดเจ็บเล็กน้อยตอนนั้นนาทีนั้นต่างคนต่างช่วยกันใครพอจะมีกำลังก็ช่วยดึงเพื่อนออกมา
ครับ
ส่วนตัวคิดว่ามันเป็นความประมาทที่เอารถบัสมามาวิ่งในทางที่มันลาดชันแบบนี้ค่ะ
อืมอืม
พลิกพลิกครับ หมุนเลย พลิกหมุนแล้วทีนี้แล้วมันไปตกหลุมสุดท้ายคือหลุมหลุมสะพานซึ่งมันลึกสุดของอันเนี้ยแล้วมันแข็งสุดมันก็เลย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 ยุบข้างหน้าคนที่นั่งข้างหน้าคือบาดเจ็บหนักสาหัสเห็นแล้วหดหู่คือพี่ได้แค่ดึงช่วยคนที่เราอยู่ใกล้เราไงแต่ด้วยส่วนตัวพี่ว่ามันอยู่บนความประมาทอยู่นิดนึง ตรงที่รถบัสกับทางชันมันไม่สมควรนะคือมันมันสมควรเอารถที่มัน เล็กกว่านั้นนะอย่างรถรถของ
มาดูฝั่งครอบครัวที่สูญเสียกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ร่างของคุณสิริกรพยาบาลที่เสียชีวิตนะครับถูกส่งกลับมาถึงบ้านในพื้นที่อำเภอราศีสไลยนะครับท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของญาติญาติแล้วก็เพื่อนร่วมงานมีสามีของผู้ตายเป็นตำรวจนะครับร้อยตำรวจตรีวันชัยบอกว่าเสียใจมากภรรยาเนี่ยเป็นนักวิ่งเลยนะ
ครับ
ชอบไปเข้าร่วมโปรแกรมวิ่งถ้าไม่ติดงานประจำก็จะไปด้วยกัน
ครับ โอ้แล้วดูเหรียญสิ
เนี่ยเรียนเยอะมากๆคุณผู้ชมครับช่วง
อืม
สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยภรรยาจะชอบแต่งกายแฟนซีไปร่วมวิ่ง อย่างวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาก็แต่งชุดผ้าไทยสีชมพูนะครับ
อืม
อืม
ไปวิ่งในโครงการวิ่งโขงชีมูลที่สนามศรีสะเกษ หลังจากนั้นแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาก็ไปวิ่งที่สนามยะโสธร
ครับ
ภรรยาเนี่ยจะได้เหรียญมาเยอะมากๆถ้วยรางวัลเต็มบ้านเลยครับ
ครับ อืม
นี่ เอามาโชว์นักข่าวด้วยนะ แล้วก็กำลังสร้างบ้านใหม่อยู่ด้วยกันด้วยนะครับแต่พอภรรยามาเสียชีวิตแบบนี้ก็ไม่แน่ใจว่าบ้านที่ตั้งใจจะสร้างเพื่ออยู่ด้วยกันเนี่ยจะเดินหน้าต่อไหวไหมเพราะว่าก็ขาดอีกหนึ่งกำลังสำคัญ
ครับ อืม
ที่ช่วย support กันครับ
ทุกครั้งครับวิ่งแฟนซีครับ
วิ่งระยะกี่เมตรครับ
ปกติก็สิบกิโลเมตรมินิ บางครั้งมินิส่วนมาก
แล้วแกพูดอะไรไหมตอนที่ก่อนจะวิ่งวันนี้
ไม่เลยครับเพราะแกไปตั้งแต่ผมออกเวรมาเมื่อวานก่อนแกก็ไปเลยครับ รู้ข่าวอีกครั้งหนึ่งก็ตอนสายของวันนี้เห็น ในไลน์หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยตำรวจแจ้งมานะ
นอกเหนือจากต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวพยาบาลแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งครอบครัวนะครับแล้วก็เพื่อนๆของสิบเอกทศพรหานรงค์เมื่อวานนี้ก็โพสต์แสดงความอาลัยกับการสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเห็นว่าเป็นน้องที่น่ารักมากๆคุณผู้ชมแล้วคนที่เข้ามาโพสต์บอกว่าสู่สุคตินะน้องขอบคุณที่เป็นน้องที่ดีเสมอมาเลยทศเนี่ยเป็นน้องแค่ไม่กี่คนที่พี่ไม่เคยดุไม่เคยว่าเป็นคนขยันตั้งใจทำไมฟ้าถึงต้องทำให้น้องรีบพลัดพรากจากครอบครัวไปก่อนวัยอันควรขอให้ทศไปสู่สุคติหลับให้สบายนะน้องนี่คือหนึ่งในเพื่อนร่วมงานและก็มีอีกคนนึงนะครับที่โพสต์ข้อความบอกว่า ทำไมต้องเป็นเองน้องชายทำไมหน่วยต้องสูญเสียกำลังพลที่ดีและมีความสามารถอย่างเองไปด้วย
เหตุการณ์นี้เศร้าจริงๆนะคะแล้วก็ล่าสุดพลตรีวรเชษฐ์โฆษกกองทัพภาคที่สองแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้สูญเสียรวมถึงผู้บาดเจ็บด้วยค่ะบอกเลยว่ากองกำลังสุรนารีตอนนี้ระดมความช่วยเหลือทุกภาคส่วนแล้วนะคะแล้วก็อำนวยความสะดวกในการจัดการศพดูแลผู้บาดเจ็บรวมถึงครอบครัวอย่างเต็มที่ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีตำรวจสภ.ภูสิงห์ศรีสะเกษตั้งข้อหาคนขับแล้วนะคะก็คือนายธนโชติเสาเวียงค่ะขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บและเสียชีวิตตัวเขาเองก็บาดเจ็บนะ
อื
สาหัสเหมือนกันนะคะขาหักไปหนึ่งข้าง ส่วนรถบัสตอนนี้เจ้าหน้าที่ยกออกจากใต้ผาแล้วค่ะแล้วก็จะให้พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ
ครับ
เงินรางวัลของนักวิ่ง น่าสงสารมากกู้ภัยบอกเก็บไว้นะ เดี๋ยวเตรียมมอบให้ตำรวจส่งคืนเจ้าของในแต่ละครอบครัวต่อไปค่ะ
เอออาจจะต้องถอดบทเรียนเนาะเพราะว่า
อื
อืม
กีฬาประเภทนี้จัดขึ้นบ่อยนะแล้วก็
ม ค่ะ
ครับ
รถรับส่ง
อืม
คือปัญหามันก็คือเป็นเรื่องของกายภาพทางท้องถนนแหละ
อืม ใช่
พอมันเป็นพื้นที่สูงชันแล้วรถใหญ่อาจจะไม่เหมาะกับการวิ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.